กลับมาช่วงนี้นะคะ อย่างที่เราได้บอกไปนะคะ ว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยนะคะอย่างที่เห็นกันอยู่ตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นของดีกาฬสินธุ์อีกหนึ่งอย่างก็คือแหล่งท่องเที่ยวนี่แหละ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเปิดแหล่งท่องเที่ยวทะเลบัวแดงกาฬสินธุ์อ่างเก็บน้ำหนองย่าม้าอำเภอยางตลาดพร้อมเตรียมผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองย่าม้าบ้านแก่ตำบลอีตื้ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวทะเลบัวแดงกาฬสินธุ์ที่อ่างเก็บน้ำหนองย่าม้าโดยมีนายเอกรัตน์มิสาในอำเภอยางตลาดนำส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนชาวอำเภอยางตลาดให้การต้อนรับค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ท้องถิ่นชุมชนและหน่วยงานทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวนะคะสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนค่ะเพื่อสร้างและเพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวของตำบลอีตื้อสามารถเพิ่มปริมาณนักท่องเที่ยวและรายได้จากการท่องเที่ยวให้เพิ่มขึ้นและเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของตำบลอีตื้อให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมของชุมชนค่ะ
ด้านนายสนั่นพงษ์อักษรค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็กล่าวค่ะว่าโครงการนี้ก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ตำบลอีตื้อและเป็นการประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวทะเลบัวแดงกาฬสินธุ์หนองย่าม้าให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเพราะมีนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะเข้ามาเที่ยวจำนวนมากขึ้นและผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจห้องเช่าธุรกิจรถเช่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องก็ได้รับผลประโยชน์เพิ่มรายได้มากขึ้นรวมทั้งเครือข่ายผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นโอท็อปก็ได้จำหน่ายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนก็เพิ่มมากขึ้นนะคะดังนั้นจึงเตรียมผลักดันทะเลบัวแดงกาฬสินธุ์อ่างเก็บน้ำหนองย่าม้าให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไปด้วยค่ะ
สวยมากเลยนะคะนี่แหละค่ะทะเลบัวแดงนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอยู่อำเภอยางตลาดใกล้ๆนี้เองนะคะ
ใช่ค่ะ
เดินทางไปดูกันได้นะคะ
ซึ่งช่วงใกล้ๆนี้ค่ะก็จะมีงานของดีกาฬสินธุ์นะคะซึ่งเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ค่ะไปจนถึง 7 มกราคม 2567 นะคะ
ค่ะ
ที่ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ
ก็เริ่มพรุ่งนี้นะคะไป่กันได้นะคะเผื่อว่าเดี๋ยวแวะไปเที่ยวงานของดีเมืองกาฬสินธุ์เนาะแล้วก็ไปดูนี่เลยทะเลบัวแดงอยู่ที่อำเภอยางตลาดได้นะคะครบเลยนะคะทั้งของกินของดีของเด่นของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ใช ค่ะ ค่ะ ใช่